สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ประมูลป้ายยอดทะลุเป้า ยอดรวมกว่า 24 ล้านบาท เมื่อวันที่ 15 กรกฏาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา ที่โรงแรมดิเอ็มเพรส ถนนช้างคลาน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ โดยนางวราภรณ์ วรพงศธร หัวหน้าสำนักงานขนส่งเชียงใหม่ ได้ทำการปิดประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยในหมวดอักษร งองูทอธง ที่แปลความหมายว่า เงินทองมากมาย ธุรกิจค้าขายรุ่งเรือง จำนวน 301 หมายเลข โดยได้เปิดประมูลมาแล้วตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งรายได้ในการประมูลนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ปรากฏว่ามีผู้เข้าร่วมประมูลเป็นจำนวนมาก ถือได้ว่าการประมูลทะเบียนรถเลขสวยครั้งที่ 32 นั้น ประสบความสำเร็จ ได้เงินเข้ากองทุนจำนวนเงินทั้งสิ้น 24,015,238 บาท โดยป้ายที่มีราคายอดสูงสุดได้แก่ 49 ที่มียอดประมูลสูงสุดถึง 1,410,000 บาท สินชัย พชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา News 108 รายงาน
สังเกตดีๆนะ1,300,000ค่ะ1,350,000 บาทนะคะหลวงพ่อพอก่อนค่ะ1,310,000นับหนึ่ง1,315,000ชื่อคุณวิลเลียนค่ะ1,315,000นับหนึ่ง 1,011,000นับหนึ่งสาม
ได้นะคะ ชื่อเราอ่านแบบนั้นแบบนี้นะคะ จะได้เข้าใจตรงกันได้
ถามแม่คุณปองถามต่อมาเรียบร้อย เชื่อว่าน่าจะมีท่านเศรษฐีที่นั่งเสนอนะคะชัดเจนนะคะ ขออนุญาตขานย้ำอีกรอบ งองูทอทง 9999 ขณะนี้ราคาสูงที่สุดอยู่ที่1,400,000 บาท username BS นะคะ1,450,000 1,410,000 บาทค่ะ นับ 3 ค่ะรอเลข3และจบการประมูลขึ้นนะคะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะงองูทอทง
ค่ะก็การประมูลในวันนี้นะคะก็คึกคักนะคะสุดยอดเลยนะคะก็ ปรากฏว่ามีผู้สนใจเข้าร่วมการ เสนอราคานะคะสู้ราคากันนะคะเยอะมากนะคะแล้วก็ผลการประมูลจนถึงตอนนี้นะคะก็ปรากฏว่าหมวดเลขธรรมดานะคะเลขที่ ปกติราคาก็ไม่สูงมากนะคะก็ปรากฏว่าก็เพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นค่อนข้างจะ ดีเลยนะคะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลข49นะคะซึ่งเป็นเลขที่ถือว่าเป็นเลขที่ เป็นที่ต้องการสูงสุดของทุกๆคนนะคะก็ปรากฏว่ามีการสู้ราคากันถึง100 กว่าครั้งนะคะซึ่งถือว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็ ราคาก็ไปถึง 1,400,000 นะคะซึ่งถือว่าสูงมากนะคะของเชียงใหม่ในครั้งนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะผู้ที่สนใจเข้าร่วมประมูลแล้วก็ร่วมทำบุญกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณทุกคนแล้วก็ขอเชิญท่านที่สนใจนะคะเลือกเลขสวยๆ ไปครอบครองนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลกับท่านนะคะแล้วก็ เลขหมวดนี้สวยงามจริงๆนะคะงองูทอทงนะคะเงินทองมากมายธุรกิจค้าขายรุ่งเรืองนะคะเราอยากให้ทุกคนมีความสุขได้เลขสวยๆไปครอบครองในราคาที่ไม่สูงมากนะคะแต่ดูแนวโน้มน่า จะเกิน20 ล้านนะคะ คราวก่อนได้25นะคะครั้งนี้พี่ก็ขอแค่เกิน20ก็พอใจแล้วค่ะ
ถือว่าเศรษฐกิจ
ค่ะดีค่ะแสดงว่า เศรษฐกิจดีขึ้นนะคะ
งวดต่อไปเราจะเป็น
เอางองูนอนหนูนะคะค่ะ
ถ้าว่าจะประมูลประมาณเท่าไหร่
ค่ะ ปีหน้าค่ะปีหน้าค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ